ผมก็มาถึงตัวแปรสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น เอ่ออุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับ หรือ Sea Surface Temperature นะครับ ก็มาดูเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เริ่มแรกแล้วก็จะทำการนำเข้า library ก่อนนะครับนำเข้า NumPy นำเข้า Xarray นะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดข้อมูลปกตินะครับ โดยข้อมูลนี้ก็เอามาจากเว็บไซต์นี้นะครับ ก็เว็บไซต์ของ NOAA นะครับ ก็เข้ามาตรงเอ่อ Cove Sea Surface Temperature นะครับ นี่นะครับก็จะมีข้อมูล จากนั้นก็สามารถดาวน์โหลด Data จากตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเปิดไฟล์ปกติครับ แล้วก็กำหนดตัวแปรนะครับ ก็ลองพัดข้างมาก็แสดงข้อมูล โดยเป็นนี่ครับ จากนั้นนะครับก็ทำการคำนวณหาค่ามีนนะครับ ก็ทำการกำหนดตัวแปร แล้วก็กำหนดค่าเฉลี่ย Sea Surface Temperature นะครับ แล้วก็ทำการพลอตแผนที่ออกมา สังเกตได้ว่าบริเวณสีเหลืองนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่สูงนะครับ ช่วงนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นอุณหภูมิต่ำนะครับ ต่อมานะครับก็คำนวณค่าเฉลี่ย Sea Surface Temperature นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์ช่วงเวลาในแนวลองจิจูดนะครับ ก็ทำการกำหนดตัวแปรแล้วก็เลือกช่วงเวลานะครับ ที่เราสนใจ ก็จะได้เป็นภาพนี้ออกมานะครับ อ่าก็จะเป็นเอ่อหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เดือนหนึ่งเดือนมกราถึงเดือนธันวานะครับ ก็ทำการพลอตออกมาอย่างง่าย ก็แสดงถึงเอ่ออุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับ ในแต่ละปี การที่เอ่อละติจูดนี่ครับ ก็ศูนย์ยี่สิบสี่สิบหกสิบประมาณนี้นะครับ ผมต่อไปก็ทำการเอ่อพลอตกราฟนะในแนวลองจิจูดนะครับ ก็ทำการกำหนดนะครับกำหนดเส้นกำหนด time lon แล้วก็จะได้เอ่อกราฟนี้ออกมานะครับก็แกนนี้เขาจะเป็นเอ่อ latitude แล้วก็อันนี้เป็น sea surface temperature ก็เนี้ย latitude ที่เท่าไหร่ก็ดูตามนี้เลยครับ latitude ที่ศูนย์ก็ประมาณ ยี่สิบแปด ได้นะครับ sea surface temperature ต่อไปนะครับก็ทำการเอ่อดูในแนวแกน y นะครับ ก็กำหนด y เป็น latitude นะครับ นี่นะครับ latitude ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเอ่อถ่วงน้ำหนักกิจตามรูปทรงของโลกนะครับ ก็ทำการคำนวณพื้นที่กิจ แล้วก็ทำการใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการยกกำลังสองเนี่ยคำนวณออกมา ก็มันจะคำนวณมาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับก็ทำการเลือกเอ่อช่วงเวลาที่เราสนใจนะครับ โดยผมจะเลือกเป็นเดือนสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นเอ่อเป็นช่วงเวลาที่พายุกำลังเคลื่อนตัวนะครับ นี่ครับจากข้อมูลวิกิพีเดียนะครับ ก็เดือนสิบเอ็ดก็นี่ครับเก้าพฤศจิกา กำลังดีก่อตัวสามสิบเอ็ดแล้วครับ แล้วก็สลายเก้าก็ในช่วงเวลานี้ก็พายุกำลังเคลื่อนที่นะครับ ต่อมาครับก็ทำการเอ่อพลอตแผนที่อย่างง่ายนะครับ ก็ทำการนี่ครับ แล้วก็ใส่ช่วงเวลาเข้าไป ก็จะเป็นนี่ครับ time หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เดือนสิบเอ็ด วันที่หนึ่งนะครับ ก็สังเกตได้ว่าเอ่อตรงนี้เป็น latitude ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ตรงนี้ก็แสดงถึงพื้นที่เอ่อพื้นที่เส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็จะมีนี้ที่สูงนะครับ อุณหภูมิสูง ต่อมาครับก็จะเป็นเอ่อค่าเฉลี่ยที่ได้จากการถ่วงน้ำหนักนะครับ ก็ทำการเอ่อคำนวณนี่ครับคำนวณ total ocean area แล้วก็คำนวณออกมาก็จะได้เป็นกราฟนี้นะครับ ก็ได้เป็นเอ่อตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ประมาณนะครับก็ทำการพลอตแผนที่นะครับ ก็ผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้ ก็ช่วงเวลาเป็นหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ เดือนสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเอ่อเป็นช่วงเวลาที่พายุกำลังเคลื่อนตัวพอดีนะครับ นี่ก็อันนี้ก็เป็น Monthly Mean of Global Sea Surface Temperature นะครับ ก็ตรงนี้เป็นสีเหลืองก็อุณหภูมิสูงนะครับ ต่อไปก็ประมวลผลนะครับ การประมวลผลกำหนดตัวแปร ต่อมานะครับก็ทำการพลอตแผนที่ความแตกต่างนะครับ Sea Surface Temperature ของเดือนตุลากับพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ความแตกต่าง ครับผมก็ต่อไปก็เป็นการหาค่า anomaly นะครับ เอส เอส ที ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็กำหนดตัวแปรนะครับเป็น เอส เอส ที ยี่สิบ ปี แล้วก็กำหนด time เป็นนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มกราวันที่หนึ่ง ถึง สองพันสิบหก เดือนสิบสอง วันที่หนึ่งนะครับ ก็ทำการดูตัวแปรของเรานะครับ ข้อนี้ครับก็จะแสดงออกมา จากนั้นก็ทำการหาค่า เอส เอส ที เฉลี่ยเชิงภูมิอากาศนะครับ ของข้อมูลรายเดือน ก็ทำการนี้ครับ หาเฉลี่ย ยี่สิบ ปี ก็จะได้เป็นภาพนี้ออกมานะครับ ต่อมานะครับก็ทำการพลอตแผนที่ภูมิอากาศนะครับ กำหนด latitude longitude นะครับ แล้วก็ทำการพลอตนะครับ ผิวอุณหภูมิผิวน้ำทะเลนะครับ เอส เอส ที ก็จะได้เป็นภาพนี้ออกมานะครับ ก็เป็น Climatological นะครับ Monthly เอส เอส ที หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง สองพันสิบหก นะครับ ก็นี่ครับก็บาร์ก็ตรงนี้ก็เป็นเซลเซียสเป็นอุณหภูมิ ตรงนี้ครับบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ ก็สังเกตนะครับจะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ ถึงประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ครับขั้วโลกใต้ก็จะมีอุณหภูมิที่ติดลบนะครับ ตรงขั้วโลกเหนือก็เหมือนกัน ต่อมานะครับก็ทำการเลือกอุณหภูมินะครับ หาอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในช่วงเดือนพายุไต้ฝุ่นลินดานะครับ ก็ทำการกำหนดตัวแปรนะครับ แล้วก็เลือกช่วงเวลาที่พายุได้เคลื่อนตัวพอดีนะครับ แล้วก็ทำการพลอตแผนที่ออกมา นี่นะครับก็จะได้อุณหภูมิผิวน้ำทะเลของนี่ครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็พายุไต้ฝุ่นลินดาก็จะอยู่เอ่อประมาณวันนี้นะครับ แล้วก็เคลื่อนผ่านประเทศไทยออกไป จากนั้นนะครับก็ทำการพลอตแผนที่ เอส เอส ที ในของเดือนพฤศจิกายนนะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็พลอตออกมา ก็จะได้เป็นภาพนี้นะครับ เอส เอส ที ของเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สำหรับไต้ฝุ่นลินดานะครับ เป็นเซลเซียส ก็นี่ครับก็บริเวณนี้ก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็มีอุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ ประมาณนี้เล็กน้อย อันนี้ก็เป็นขั้วโลกใต้นะครับ ก็จะมีอากาศอุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่เย็นนะครับ ต่อไปนะครับก็ทำการหาค่า anomaly ของเดือนพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็ทำการกำหนดตัวแปรแล้วก็เอาค่านี้มาลบกับค่านี้นะครับ แล้วทำการพลอตแผนที่ออกมา ก็ได้เป็นภาพนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พอดี แล้วก็เอ่อจากนี้นะครับก็นี่ครับอุณหภูมิสูงก็ช่วงประมาณนี้ ส่วนประเทศไทยก็มีอุณหภูมิที่ไม่สูงมากนะครับ ประมาณนี้ มาก็ทำการกำหนด ลองจิจูด ละติจูดนะครับ แล้วก็ทำการพลอตแผนที่ เอส จี เอส ที นะครับ Anomaly ของพฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็จะได้เอ่อเป็นภาพนี้ออกมานะครับ Anomaly เอส เอส ที ไต้ฝุ่นลินดา ของเดือน November นะครับ พฤศจิกายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มาเป็นเซลเซียสนะครับ ก็จะได้เป็นภาพนี้ออกมานะครับ ขอซูมแป๊บหนึ่ง อ่า สังเกตได้ว่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิที่สูง อุณหภูมิผิวน้ำทะเลที่สูงนะครับ ซึ่งค่า anomaly เนี่ยก็จะเป็นเอ่อค่าที่เบี่ยงเบนไปจากค่ามาตรฐานนะครับ ก็ตรงนี้ก็แสดงว่าอุณหภูมิเบี่ยงเบนไปมากนะครับ ช่วงนี้ ส่วนช่วงนี้ก็เบี่ยงเบนมากเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำลง อันนี้เป็นอุณหภูมิที่สูงนะครับ ทางไทยนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับที่จะเบี่ยงเบนไปติดลบนิดนึงนะครับ ครับผมก็สำหรับต่อไปนี้ก็เท่านี้ครับ